การขอประกันตัวหรือขอปล่อยตัวชั่วคราว เราจะต้องทำในขั้นตอนไหน และจะต้องปฏิบัติยังไงบ้าง วันนี้นะครับเดี๋ยวมีคำตอบ เนื่องจากมี แฟนเพจและแฟน YouTube หลายท่านสอบถามเข้ามา กรณีที่พนักงานสอบสวนนะครับจะส่งสำนวนไปที่อัยการเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง ท่านที่สอบถามเข้ามาก็เป็นความผิดเกี่ยวกับทางอาญา ทั้งเรื่องฉ้อโกงทั้งเรื่องพรบเช็ค พรบเช็ค ปัจจุบันนี้พรบเช็คถึงแม้จะมีการ ออกมาว่าจะมีการแก้ไขพรบเช็คต่อไปอาจจะไม่เป็นความผิดทางอาญา แต่ปัจจุบันยัง บังคับใช้ตามหลักกฎหมายเดิมอยู่นะครับใช่ว่ากรณีที่พนักงานอัยการ จะรับสำนวนจากพนักงานสอบสวนเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเตรียมคือวันนั้นเนี่ย พนักงานสอบสวนจะต้องส่งสำนวนไปพร้อมกับตัวผู้ต้องหาไปที่อัยการนะครับ ส่วนตัวผู้ต้องหาเองถามว่าจะต้องเตรียมอะไร สิ่งต้องเตรียมคือเรื่องเงินประกันตัว หลักทรัพย์ประกันตัว เตรียมในเรื่องของบุคคลที่จะมาค้ำประกันตัวผู้ต้องหา เรียกคำว่าประกันตัวก็แล้วกัน ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างพิจารณาคดี การประกันตัวสิ่งที่เราต้องเตรียมคือ1ต้องสอบถามว่าข้อหาที่เราจะ ถูกดำเนินคดีเนี่ย ถามพนักงานสอบสวนก็ได้ข้อหาอะไรที่ท่านจะส่งฟ้องเนี่ย เช่นพรบความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค2534มีกี่กรัม รวมเป็นเงินเท่าไหร่พวกนี้ต้องถามให้หมดนะครับแล้วก็อย่าลืมโทรไปสอบถามในส่วนของเจ้าหน้าที่ของทาง สำนักงานอัยการ นะครับ เพราะวันที่ไปส่งตัวที่อัยการเนี่ยพร้อมสำนวนเนี่ยไม่แน่วันนั้นอาจจะมีการ ยื่นฟ้องวันนั้นเลยก็ได้ ถ้าคดีมันไม่ยุ่งยากซับซ้อน อาจจะมีการยื่นฟ้องภายในวันนั้นเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดคดีอาญาไหนที่มันยุ่งยากซับซ้อน พนักงานอัยการท่านก็จะรับสำนวนไว้ก่อนหลังจากนั้นถึงจะนัดมาอีกรอบถัดไป เพื่อที่จะส่งฟ้องในภายหลัง เนี่ยตอนส่งสำนวนไปที่อัยการเนี่ย บางกรณีก็ ให้มีการ เรียกว่าปล่อยตัวผู้ต้องหาไปโดยที่ไม่มีหลักทรัพย์ประกันตัวก็ได้ บางกรณีก็จะให้มีการประกันตัวแต่ส่วนใหญ่จะให้ประกันตัว โดยเอาหลักทรัพย์มาค้ำประกัน ที่ง่ายที่สุดคือหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะ แต่ถ้าเป็นที่ดินเนี่ยที่ดินก็ต้องมีการประเมินราคา ง่ายที่สุดก็คือเงินสดเงินในบัญชีต่างๆตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ใช้เป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัวง่ายที่สุด สอบถามว่าข้อหาเราเนี่ย ฐานความผิดเราเนี่ย จำนวนเงินตามเช็คหรือจำนวนเงินค่าเสียหาย ทุนทรัพย์ในคดีเนี่ย เท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้เตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวให้พร้อมนะครับประกันตัวให้พร้อมนะ แล้วก็ส่วนหนึ่งอย่าลืมโทรไปติดต่อที่ศาลเหมือนกันถ้าเกิดกรณีมีการยื่นฟ้องในวันนั้นเนี่ย หน่วยการประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ย หรือขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย เขาก็จะมีเลทมีอัตราของ วงเงินประกัน มีเงื่อนไขจะบอกว่าให้ใช้อะไรค้ำประกันได้บ้าง ใช้อะไรประกันตัวได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเงินสด เงินในบัญชีสลากออมสินสลากรัฐบาลต่างๆหรืออาจจะเป็นบุคคลค้ำใช้ใครค้ำได้บ้าง หรืออาจจะใช้ซื้อกรมธรรม์ประกันคุ้มครอง อิสรภาพ ซื้อประกันก็ได้ประกัน แต่เราต้องเสียค่าเบี้ยก็ต้องเช็คว่าความผิดเราเนี่ย จะต้องจ่ายค่าเบี้ยเท่าไหร่ แล้วก็อย่าลืมถามต่อว่าเอกสารที่ต้องใช้ประกอบในการขอประกันตัวเนี่ยมีอะไรบ้างอย่าลืมถามให้เรียบร้อยนะครับถามข้อหา ที่เราถูกฟ้องถามวงเงินประกัน ว่าใช้วงเงินเท่าไหร่ถามว่าหลักทรัพย์ที่เราต้องใช้ในการประกันตัวใช้อะไรได้บ้าง นะครับใช้อะไรได้บ้างถ้าเกิดกรณีซื้อกรมธรรม์ประกันตัวก็ต้องถามว่าค่าเบี้ยเท่าไหร่ ต้องเตรียมเงินไปให้พอ และอย่าลืมอีกอันหนึ่งคืออย่าลืมเรื่องเอกสาร ในการที่เราจะเตรียมไปในวันนั้นว่าเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนต่างๆ สำคัญคืออย่าลืมนะครับว่าท่านต้องพาญาติ ไปด้วยนะครับ เพราะเวลาท่านถูก เข้าไปควบคุมตัวในระหว่างที่รอศาลสั่งเนี่ย ท่านอาจจะไม่ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ฉะนั้นคนที่จะวิ่งในเรื่องของประกันตัวเนี่ยท่านต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ ถ้าท่านจะไปประกันตัวเองเนี่ยเผลอๆอาจจะยื่นประกันไม่ทัน ฉะนั้นควรจะมีญาติไปด้วย หรือมีทนายความ ไปด้วย เพื่อที่จะ ดำเนินการในเรื่องยื่นเอกสาร จัดเตรียมการต่างๆเพื่อเตรียมขอประกันตัว ถ้าท่านมีกำลังในการจ้างทนายก็จ้างทนายไปดำเนินการแทน เพื่อเตรียมเรื่องขอประกันตัวขอปล่อยชั่วคราวนะครับมีเอกสารสำคัญอะไรบ้างทนายก็จะเป็นคนแนะนำทั้งหมดนะ อย่าประมาทนะครับท่านต้องเตรียมไปนะไม่ใช่ไปคนเดียวดุ่มๆไปถึงเวลา วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ทันไม่มีเวลาหานะครับช่วงนั้นต้องเตรียมมาให้พร้อมถ้าเรารู้ว่าพนักงานสอบสวนนัดเราแล้วเนี่ยนัดล่วงหน้าแล้วเราต้องเตรียมการเหล่านี้ให้พร้อม นะ ส่วนที่บางท่านก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะไปยื่นสำนวนแล้วก็ส่งตัวผู้ต้องหาไปที่อัยการแล้วอัยการจะส่งฟ้องเลยในวันนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะ ยังบอกไม่ได้บางกรณีท่านก็ยื่นเลย ยื่นฟ้องวันนั้นเลยก็ประกันตัวที่ศาลทีเดียวเลย แต่บางกรณีข้อหาที่มันยุ่งยากซับซ้อนเนี่ย ทางอัยการท่านอาจจะต้อง นัดมาอีกครั้งหนึ่งรับสำนวนรับตัวผู้ต้องหาเสร็จแล้วหลังจากนั้นถึงจะนัดมายื่นฟ้องอีกครั้งหนึ่ง โดยจะมีใบนัดให้ ก็นั่นก็เป็นอีก step หนึ่งนะครับ ส่วนในชั้นอัยการเองจะมี วงเงินประกันเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยท่านก็ต้องสอบถามที่อัยการก่อน ว่าค่าใช้จ่ายวงเงินประกัน ประมาณเท่าไหร่และต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างต้องเตรียมให้พร้อมนะครับต้องเตรียมให้พร้อม อันนี้ฝากเนาะถ้าเราไม่เตรียมไปวันนั้นเนี่ยท่านอาจจะโดนควบคุมตัวนะโดนฝากขัง ซึ่งมันอาจจะทำให้เขาเรียกว่าอะไร สูญเสียอิสรภาพเหมือนกัน บางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องกิจการหน้าที่การงานต่างๆที่ต้องไปจัดการถ้าเราไม่คิดไว้ล่วงหน้าไม่เตรียมการไว้ล่วงหน้าไม่วางแผนไว้ล่วงหน้า อาจจะเกิดปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดฝากเป็นคำแนะนำกันแล้วกัน ถ้ามีญาติพาญาติไปถ้ามีทนายมีกำลังจ้างก็จ้างทนายไปดำเนินการเรื่องเหล่านี้ให้ในการขอประกันตัว ส่วน step ที่เราจะสู้คดียังไงเนี่ย ถ้าเรามองว่าเราไม่ผิดก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาไปก่อนแล้วก็ไปตั้งทนายสู้คดีในชั้นศาลอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เอาแค่ step เรื่องการขอประกันตัวขอปล่อยตัวชั่วคราวก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาแบ่งปันใหม่ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ฝากกดติดตามนะครับผมทนายจร JAB LAWHOUSE สวัสดีครับ